ดีค่ะ วันนี้พามาดูข้าวกำลังแตกกอนะคะ แล้วก็โอ้อันนี้ อันนี้ก็คงจะไม่ถอนหญ้าละค่ะ ข้าวกำลังสวย แต่ว่าปีนี้มัน มันไม่มีน้ำอะค่ะ ถ่ายบรรยากาศข้าวแตกกอ ก็ได้ ถ้าใส่ปุ๋ยก็ใส่แบบแห้งๆค่ะ ตอนเนี้ยแบบ เพราะว่ามันแค่ดินมันชุ่มอะค่ะ แต่ว่ามันไม่มีน้ำขัง มันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็คือใส่ใส่ไว้ชมบรรยากาศทุ่งนาข้าวแตกกอค่ะ ฝนตอนนี้ก็เริ่มซาแล้วค่ะ ไม่ค่อยมีฝนละอันนี้พี่เขาก็กำลังใส่ปุ๋ยค่ะเนี่ย จะไม่เห็นเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวซูมให้ดู อันนี้เป็นนาเพื่อนบ้านค่ะ พี่เขากำลังหว่านปุ๋ย อยู่ข้างร้านก็ถ่ายบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูตอนนี้ก็ประมาณเกือบห้าโมงแล้วค่ะข้าวกำลังแตกกอมันก็จะมีน้ำประมาณนี้ค่ะ แค่ชุ่มๆน้ำนิดหน่อย น้ำมันไม่ค่อยมีปีนี้ อันนี้เขาเพิ่งถอนกล้าออก แต่ก่อนนั้นนี้มีแต่มีแต่หญ้าข้าวกำลังแตกกอแต่ปีนี้นาใครก็ข้าวมันไม่ค่อยสวยนะคะน้ำก็มีนิดๆหน่อยๆค่ะถ้าข้างล่างก็พอมีอยู่ค่ะ ข้างบนมันไม่ค่อยมี ช่วงนี้ก็จะทยอยไปบ้านเพื่อนๆนะคะ อาจจะไปช้าบ้าง ตอนนี้ยังปัญหาก็รอรอหลังวันที่ ยี่สิบสอง ก่อนค่ะ ดูสถานการณ์ก่อน วันนี้ว่าจะลองไลฟ์สดก็ไม่มีสัญญาณไม่รู้เป็นเพราะ YouTube หรือเป็นเพราะเราสัญญาณมันก็โอเคอยู่นะคะ <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้อยู่เหมือนเขาเรียกว่าอะไร เหมือนมีข้อหาอยู่ก็เลยไลฟ์สดไม่ได้หรือเปล่าไม่รู้ค่ะ อืม เนี่ยบรรยากาศท้องฟ้าสวยค่ะ สัญญาณโทรศัพท์ก็มีนะ แต่ว่าไลฟ์สดไม่ได้ หรือว่าต้องรอ ต้องรอหนึ่งเดือนนะคะ ที่ ที่มีปัญหาอยู่ค่ะ มันต้องหลังวันที่ ยี่สิบสอง หรือเปล่าไม่รู้ ไม่แน่ใจ วันนี้ว่าจะทดลองนะคะ หรือว่าพี่ยูยังไม่ปลดล็อกหรือเปล่า หรือยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ <laughs> ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนบ้านเฮาสาวมุกดาหารด้วยนะคะ เพื่อนๆ คิดถึงกันนะคะ ไปแล้วจ้า สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ ขอบคุณค่ะ